เราจะ เปลี่ยนร่างใหม่เนี่ย เราก็รู้แล้วจะเกิดเลยมาต่อ บารมีเลยเพื่อเป็นประโยชน์เลย หรือว่าเราจะไปไหน เรากำหนดได้ เพราะจิตเราอยู่ที่หลวงปู่ จิตเราอยู่ที่หลวงพ่อ จิตอยู่ที่ไตรสรณคม จิตเราอยู่ที่จักรพรรดิ จิตอยู่ที่เรามีบุญทำบุญตลอด เวลา เรื่องทางโลก มันก็น้อยลง ทางโลกแต่ก็อยู่กับโลก มีงานทางโลกเราก็ทำ ธรรมะเราก็ทำ เราก็สร้างไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่จำเป็นเราต้อง มาวัดหรือไม่จำเป็นเราต้องไป ในที่สงบ เราสงบอยู่แล้วถ้าเราทำบุญนะคือความสบายนะ เรามาทึกบุญคือความสบาย